สวัสดีครับพบกันคลิปนี้ผมจะมาตอบคำถาม หุ้น SCB เข้ามานะครับ ทีนี้ผมขอตอบเป็นภาพรวมเลยแล้วกันนะครับกลุ่มธนาคารหลายๆตัวตัวใหญ่ๆทีนี้คำถามก็คือว่า สามารถทยอยเก็บได้หรือยัง ทีนี้ก่อนจะตอบตรงนี้นะครับผมขอ พาไปดูงบ กลุ่มธนาคารที่ตัวใหญ่นะครับทีนี้ประเด็น เบื้องต้นนะครับที่ผมอยากให้ดูว่าหุ้นตัวนี้ถูกหรือไม่ถูกนะครับซึ่งหุ้น ตรงนี้นะครับลงมาถือว่าเล่นกันที่ PE 5 เท่านะ ว่าด้วยเรื่อง PE นะครับตอนนี้หุ้นกลุ่มใหญ่ๆตัวใหญ่นะครับเช่น BBL พวกนี้นะครับ PE เล่นกันที่ 5 เท่าแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าหุ้นลงมา เยอะพอสมควรนะครับนี่คือ PE ส่วนใหญ่ก็คือเล่นกันที่ 5 เท่า นะครับ KTB ก็ 4 เท่าด้วยซ้ำนะครับต่ำ5นะครับ เพราะฉะนั้น ในภาวะปกติเอาเป็นว่าภาวะปกตินะครับเราเล่นกันที่ P ประมาณ 10 เท่านะของกลุ่ม Bank นะครับตอนนี้ถามว่ามันก็ลงมาเยอะพอสมควรนี่คือจุดที่ 1 ที่พิจารณานะครับจุดที่ 2 ที่ผมมองว่ามันถูกนะ เริ่มตั้งแต่ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือของ SCB นะครับ SCB เองนะครับจุดที่ 2 ที่ผมมองว่าถูกก็คือเรามองดูที่ส่วนผู้ถือหุ้นนะครับส่วนผู้ถือหุ้น ก็คือเราจะเห็นว่า จุดนี้นะครับก็คือเปรียบเสมือนทุนนะครับเป็นเงินที่อยู่ในกระเป๋าเราก็คือเงินสะสมต่างๆนะครับเป็นทรัพย์สินส่วนของทุนนะครับ สังเกตดูนะครับส่วนทุนก็ตกอยู่ที่ประมาณ 400,000 ล้านนะครับหรือว่า 300,000 กว่าล้านอย่างนี้นะครับ ทีนี้ส่วนทุนเนี่ยถ้าเราจะเห็นภาพเราต้องมาเทียบกับ Market Cap Market Cap 200,000 ล้านนะครับต่ำกว่าทุนอีกนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าเงินที่มัน เงินสะสมต่างๆนะครับ ทรัพย์สินที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับมากกว่า ราคาที่เขาขายกันอีกเพราะฉะนั้นหมายความว่าจุดนี้ก็ถูกแล้วนะครับ จุดที่ 3 เรามาดูกำไรต่อหุ้นนะครับ จุดนี้ก็ถือว่าถูกเหมือนกัน ลงมาครึ่งหนึ่ง เห็นไหมตอนนี้ก็ 300,000 นะครับเหมือนทุนอยู่ในกระเป๋าเรานะครับ Market Cap ราคาตลาดขายกันที่แสนนะครับเพราะฉะนั้นทุกตัวนะครับกลุ่ม Bank ต่ำหมดนะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นเรื่องของงบการเงินเนี่ยเราฟันธงได้เลยว่ามันต่ำกว่าพื้นฐานมากๆนะครับ ซึ่งตลาดเนี่ยจะให้ ความสำคัญกับเรื่องของ อนาคตมากกว่าถูกไหมครับผมมองว่าอนาคตมันจะแย่เพราะว่า เทคโนโลยีที่เข้ามานะครับ ทำลายนะครับหรือจะมีคู่แข่งเข้ามาทำเยอะแยะมากมาย นะครับ แต่ยังไงผมก็เชื่อว่ามันก็ต้องปรับตัวเองนะแบงค์นะครับมันก็ต้องมีปรับตัวมันเองนะ แล้ววิกฤตที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเราเตรียมพร้อมรับมือนะ ซึ่งแบงก์ตอนนี้ก็งดปันผลนะครับแล้วก็ เขาก็ระมัดระวังเต็มที่อยู่แล้วโอกาสที่มันจะเจ๊งมันจะล่มเนี่ยผมว่ามันก็ เป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าเขาก็ระวังตัวถูกไหม เพราะวิกฤตนะครับที่ผมมองก็คือมันจะเกิดมาถ้าเราประมาทเราไม่ระวังตัวหรือเรา คิดไม่ถึงนะครับเราปล่อยปละละเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือน่าอันตรายน่ากลัวกว่า แต่ยิ่งเขามีการตั้งสำรองมีการระมัดระวังนะครับนู่นนี่นั่นผมเชื่อว่ากลุ่มแบงก์ยังไงก็ไม่น่ากลัว ในสายพื้นฐาน นะครับแต่ถ้าสายเทคนิคสายกราฟเขาก็จะมองว่าเฮ้ยหุ้นขาลงไม่ควรยุ่งนะครับ อันนี้คือมองต่างกันนะ งบการเงินที่เขาประกาศออกมานะครับ นี่นะครับเอาสักตัวหนึ่งตัวนี้นะครับเป็น SCB อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับมันลดลงในปริมาณที่มันไม่ได้ลดลงเยอะ นะครับนี่คือ SCB นะ เดี๋ยวผมไปดูตัวอื่น ผมก็ไปดูหัวข้อข่าว นะครับ หัวข้อข่าวแล้วผมก็ไปดูเรื่องของงบการเงิน นะครับเหมือนกัน ดูตัวนี้ คือ BBL นะครับ BBL เองก็อาจจะลงไปเยอะนะครับพอสมควร นะครับจาก 4.9 เหลือ 1.6 นะครับแต่ก็ถ้าเราไปเจาะรายละเอียดเราจะพบว่าเขามีการตั้งสำรองนะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ B ผมก็ไปดูหัวข้อข่าว ครับแล้วผมก็ไปดู สรุปผลดำเนินงานนะครับ เขาเองเขาก็ลดลงไม่เยอะนะครับจาก 95 ตังค์ลดลงมาเหลือ 88 ตังค์ นะครับอาจจะลดลงเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวที่4นะครับ KTB ขอดูข่าวนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ ผลดำเนินงานนะครับ เราจะพบว่า ก็ลงมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ตีว่าครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไปอ่านรายละเอียดเราจะพบว่ามีการตั้งสำรองนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นที่ตั้งสำรองเนี่ยผมมองว่าความเสี่ยงมันแทบจะ น้อยมากๆนะครับแต่ถ้าไม่ตั้งสำรองเลยเนี่ยเผื่อมัน ประมาทเกินไปนะครับผมจะคิดอย่างนั้นนะ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้ประเมินนะครับก็คือ ใช้ไตรมาสล่าสุดถูกไหมครับ27สมมติว่าKTB เนี่ย27ผมก็จะประเมินแบบคร่าวๆ25 ตังค์คิดง่ายๆนะครับ พอ25 ตังค์ปั๊บผมก็คูณด้วย4ไตรมาสถูกไหมครับ25 ตังค์4ไตรมาสเราก็จะได้พื้นฐานที่ประมาณ1 บาทถูกไหมครับ ถ้า25 ตังค์นะสมมติในที่ว่า25 ตังค์ทุกไตรมาสคูณด้วย4ไตรมาส1ปีเราจะได้พื้นฐาน กำไรต่อหุ้นที่ประมาณ1บาทถูกไหมครับ พอ1บาทคูณด้วย P 10 เท่าเพราะฉะนั้น ราคาประเมินพื้นฐานก็คือ10 บาท นะครับซึ่งล่าสุด นะครับหุ้น KTB เองก็อยู่แถวๆ9บาท10 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นราคาแถวนี้เองก็ถือว่า ลงมารับข่าว นะครับ แล้วก็ ลงมาอยู่บนพื้นฐานที่ควรจะเป็นถูกไหมครับอย่างทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ที่20 บาทด้วยซ้ำถูกไหมครับ ตอนนี้ก็ถือว่าลงมาครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นผมมองว่าประเด็นที่เรากังวลนะครับน่าจะ เป็นประเด็นของอนาคตมากกว่านะครับการเข้ามาของเทคโนโลยีนะครับนี่คือ สิ่งที่น่ากลัวสำหรับกลุ่ม Bank นะครับแต่ทั้งนี้นั้นถ้าเราเชื่อมั่นว่ากลุ่ม Bank จะปรับตัวแล้วก็ฝ่าฟันไปได้เราก็ ถือซะว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ควรจะซื้อนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าแบงก์มันฝ่าฟันไม่ได้มันปรับตัวไม่ได้หรือมันจะเจ๊งอันนี้ก็ควรอยู่ห่างๆหรือบางท่านจะมองว่าเฮ้ยไม่ยุ่งดีกว่านะครับเป็นขาลงอันนี้ก็แล้วแต่แนวทางนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมมองว่ามันก็ลงมาเยอะเกินไป แต่ก็ต้องเกาะติดงบนะครับแล้วก็ คอยดู ติดตามไปเรื่อยๆนี่คือความคิดนะครับส่วนตัวนะครับไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะท่านอาจจะคิดไม่เหมือนผมเลยนะครับ โอเคครับนี่คือ ความคิดเห็นของกลุ่ม Bank นะครับ ไม่ได้ให้ท่านเชื่อนะก็ต้องนำไปคิดต่อเพราะว่าข้อดีนะครับ ข้อดีมันลงมาต่ำกว่างบส่วนข้อเสียคืออนาคตเราคาดไม่ถึงมันไม่แน่ไม่นอนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ